แน่นมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวนประภาศิริสวาทเสริมฉวีตอนนี้ เจ้าของสวนกำลังทำความสะอาด สระอยู่นะครับ เต็มไปด้วยสาหร่าย นะครับ สาหร่ายเต็มไปหมดเลย
ที่เราคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรวะอย่างเงี้ย
นะครับ พอทำความสะอาดสาหร่ายปุ๊บก็ น่าจะมีแมลงครับ ตอนนี้นกนางแอ่น มาโฉบหากิน เหนือสระกันเต็มเลยครับ นะครับ ไม่รู้นางแอ่นอาศัยอยู่ที่ไหน นะครับ เพิ่งเจอน้ำไปครับหญ้าแฝก แห้งหมดเลยครับ นะครับ น้ำเต็มสระล้นสระ นะบัวเบอร์หาย นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเริ่มกันใหม่นะครับ แป๊บเดียวก็น่าจะใสแล้วครับ นะครับ